อ่ะ โดนกับดักครับผม โดนกับดักอ่า เออ เจอฟางข้าวตรงนี้ครับที่มันลอยมาเนี่ยมาตกฝั่งนี้เนาะก็ มันเข้าไปก้อนใหญ่เลยแกบอกว่า นี่ครับ ก็เลยติดไปนิดนึงครับ เป็นโอยจ้ำเหมือน
เดา
อ๋อกระดา
เดาครึ่งหมดเนาะ
อ๋อ มันร้อนครับพี่น้อง ต้องล้วงครับต้องล้วงออก ทำงานตอนกลางคืนก็ ประมาณนี้ครับเพราะว่าช่วงนี้ข้าวก็ ถ้าอากาศเย็นๆก็จะเปียกๆนะ ถ้ากลางวันจะแดดร้อนหน่อยก็อาจจะ ไม่มีการติดเนาะ มันไม่สะดุดอ่ะนะครับแต่อันนี้มันมัน มันเจอฟาง ลองดูดิ อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่ง ลองดูก่อนครับ ปั่นดูครับ ว่า จะไปไหม เอา เอา อึบ อึบ เอา ไม่ไปครับ เนี่ยฟางที่มันลอยมาฝั่งนี้ครับ ก้อนใหญ่เลยแกบอก เป็นก้อนใหญ่เลย เนี่ยฟางที่เขาเกี่ยวฝั่งนี้เนาะตอนสาดกระเด็นมานะครับ เป็นก้อนใหญ่ดึงไม่ออก กับเครื่องมันร้อนด้วยนะครับ เอาลำบากเลยครับ ติดมันไม่ไปครับพี่น้องครับ เหลือแค่งานเดียวนะ วันนี้ฮะ งานมะลิเหลือแค่งานเดียวแล้วก็จะมีงานอ่า ข้าวดำอีกนิดเดียวนะแล้วก็ของอยู่ทาง อยู่บนรถนะ ก็ ติดขัดครับผมนะครับเราไม่อาจจะคาดการณ์ได้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็ ให้มัน ผ่านไปด้วยดีครับตายายเนาะ ให้ มันผ่านไปด้วยดีเด้อนะเมื่อกี้เราก็เส้นบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่าอย่าให้มัน มีรถที่ เกี่ยวสะดวกก็อย่าให้มันมีการติดกันอะไรนะครับให้มันสะดวกสบาย นะ นะครับ คนขับกำลังดึง นี่โยนใส่นี่เลย
เกี่ยวให้หมดตั้งเยอะ
เออโยนใส่นี่มันมองไม่เห็นกลางคืนนี้เลย อุดไอ้ฟางตัวนี้มันมากระเด็นมาก้อนใหญ่เลย ติดเลย เปียกฟางมันเปียก
ข้าวมันลงมันเยอะตรงนั้นข้าวมันลอยมาเดี๋ยวมันเอียงอ่ะ เนี่ยเนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ย
อืม เนี่ยเด็ดมาเลยนี่เด็ดโยนมาเลยนี่
ก็เดินอยู่กลางยังไม่ขาด
อันนี้มันอันนี้งานนี้ไม่ได้ลงนะงานใหญ่ มันลึก
ข้าวยังไม่ถือไม่หมู
เนี่ย
ลงเหรอเฮ้ยลงแล้ว ทำไมข้าวมันไม่ค่อยอยู่
มันไม่เป็นอ่ะ
ไม่ถูกเลย
ถูกแล้วนี่เด็ดมาเลยเด็ดโยนขึ้นมาเลย ระวังมือบาดมือด้วยนะหัก นะครับตัวนู้นก็เก็บหอยแต่จะจะเก็บแต่นี่จะเก็บข้าวกับเก็บหอยครับ เออดูดูดู จะเอาได้หรือเปล่าเนาะ ยังแน่นเลยนะครับ มันเข้าไปอุดจน เหมือนกับอ่าไปอุดมันหายใจไม่ได้เนาะมันก็เลย แน่น อ่ะมันก็เลยรถมันไม่ทำงานนะพี่น้องครับ ไปปึ๊บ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 เอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปละนิดนึง แต่มันไม่ไปครับ เออ ฟางมัน ฟางไปอุดนะพี่น้องครับ จะทำให้อ่าตัวปั่นไม่วิ่งฮะ ต้องค่อยๆดึงเรื่อยๆครับ อ่าเห็นไหมครับ นู่นฮะ ก้อนใหญ่เลย รถมันอ่ากินไม่ทันฮะ อ๋อเซเปียนเนี่ยมันรวด เนี่ยเหมือนกับมันไม่วิ่งนะ ก็หักนิดนึงครับ โอ้ ครับได้มาทีละจุกทีละจุกครับ พอมันเข้าอัดแน่นเนาะพอมันอัดแน่นปุ๊บมันไปไม่ได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ